สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวพี่เอ็มพาไปตรวจรถ Suzuki Swift นะครับ เราจะต้องเอารถคันนี้ไปส่งลูกค้าน้องนุ่นของเราที่กรุงเทพมหานคร ได้ข่าวว่าเขตที่น้องอยู่เนี่ยอันตรายมากเลย ใครมีลูกมีเด็กเล็ก ๆ ห้ามไปเขตนั้นนะครับ ห้ามให้ละสายตานะครับ เขตที่เราจะไปส่งรถที่กรุงเทพครั้งนี้นั่นก็คือตลิ่งชันแห่ไม่หาเนาะโอเค เอาเป็นว่านะครับ เดี๋ยววันนี้พี่เอ็มมีแบบฟอร์มในการตรวจรถนะครับ เบื้องต้นเขียนรายละเอียดรถเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเลขทะเบียนนะครับ ประกันภัยพรบภาษีนะครับ แล้วก็รายการที่เกี่ยวกับรถคันนี้ที่ได้ทำไปแล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องขับจากสุราษฎร์ไปกรุงเทพหกร้อยกว่าโลครับ ไปเช็คอีกทีให้แน่นอนกันก่อนถึงรถเราจะปรับสภาพดีแล้วก็ตาม แต่ก่อนส่งรถให้ลูกค้าเพื่อความมั่นใจ ไป ตามมาดิ ไป อุปกรณ์ที่เราใช้ในการตรวจรถง่ายๆเลยครับผม กระดาษทิชชู่ครับ กับน้ำเย็นๆครับผมทำไมต้องเอามารู้ไหม เอาไว้ซับเหงื่อกับเอาไว้ดื่มครับผม อันดับแรกลองดูรีโมทก่อนนะครับ ถ้าเราล็อกรถ ถ้าเราปลดล็อกรถ อันดับที่สองนะครับ ถ้าเราจะไม่ใช้กุญแจเป็นตัวปลด เดี๋ยวกุญแจจะเอาใส่กระเป๋ากางเกง แล้วไปดูว่า keyless ข้างรถทำงานหรือเปล่า ไป Push start เหยียบเบรกปุ๊บ กดปุ่มสตาร์ทจึ๊ก เครื่องยนต์ติด ไฟจะต้องดับให้หมดนะครับ เมื่อเครื่องยนต์ติด เพราะว่าถ้าไฟตัวไหนโชว์อยู่แสดงว่าระบบนั้นมีปัญหา ตอนนี้เหลือแค่ไฟเข็มขัดนิรภัยกับไฟเบรกมือ อ่ะ เรามาดูกันนะครับ ไฟเบรกมือถ้าเราเอาลงป้าบ เป็นไงบ้าง หายไปแล้ว แล้วเข็มขัดนิรภัยล่ะ พอดีผมขี้เกียจคาดนะครับ เอาฝั่งนี้มาแล้วกัน ขออนุญาตลักไก่ มาคาดที่คนขับนะจ๊ะ คนขับ กดไปป้าบ เห็นไหมไฟเข็มขัดนิรภัย หายไปแล้ว อ่ะ รันยาวๆต่อกด auto ดิ แอร์ auto ทำงานว่าปึ้ม เซตไว้ ยี่สิบสี่จุดห้า ตอนนี้อุณหภูมิในรถแม่งอย่างกับในไมโครเวฟนะครับ ร้อนจัดประหลัดบอกเลย เดี๋ยวพอเรียบร้อยเสร็จเห็นไหมแรงลมมันจะขึ้นเองเลย ปืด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 แบบนี้คือ ระบบแอร์ auto ทำงาน เพราะอุณหภูมิในรถร้อนมากๆนะครับ ดังนั้นแอร์ทำงานปกติ อ่ะ ลองลดอุณหภูมิลงหน่อย จริงจริงจริงอ่ะ ปรับอุณหภูมิได้เห็นนะยี่สิบสามเนาะ อ่ะ ลองปรับแอร์เองซิ ถ้าจะหรี่แอร์ได้ไหมอ่ะ ได้นะครับ ได้ แต่เมื่อไหร่ที่กด auto แล้วอุณหภูมิในรถมันร้อนนะครับ มันต้องเร่งทำความเย็น มันก็จะเร่งแอร์เหมือนเดิม เปิด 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 เห็นไหม แบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ระบบ เสียงดัง ระบบหมุนวนอากาศเนี่ยจะเป็นตัวนี้นะครับ ถ้าเรากดตัวนี้เห็นไหม ตัวนี้เอาอากาศภายนอกเข้ามาได้ แต่ถ้าเรากดอย่างนี้ปุ๊บ คือปิดอากาศให้หมุนเวียนภายในนะครับ อ่ะดังนั้นถ้าเราขับรถแล้วเราไม่อยากให้กลิ่นอะไรมันเข้ามารบกวนในรถก็คือกดให้มันปิดภายในอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราขับทางไกลและอากาศบริสุทธิ์อยากจะเอาอากาศข้างนอกเข้ามาบ้างก็กดตรงนี้ มันจะเปิดให้อากาศภายนอกเข้ามาได้บ้างนะครับ โอเค อันนี้เราปิดไว้ก่อนแล้วกัน จะได้ไม่ต้องเหม็น เวลาปิดแอร์เนี่ยแนะนำนะครับให้ปิด เอ ซี ก่อนปุ๊บ ก่อนถึงบ้านสักนาทีสองนาทีแอร์มันจะยังเย็นอยู่นะครับ พอถึงบ้านเสร็จค่อยกด off ปุ๊บอย่างนี้อ่าหรือถ้าเกิดว่าเราขึ้นรถแล้วเราอยากจะเปิดแอร์ใช่ไหม เราก็ตั้ง auto ไว้แล้วเราชอบอุณหภูมิไหน เราก็กดได้เลยปึ้งเห็นไหม เนี่ยมันก็ทำงานของมันเองตามที่เราตั้ง บิดซ้ายปรับขึ้นลงซ้ายขวาอ้าวบิดไปขวาติ๊ก ติ๊กอ่าปรับขึ้นลงซ้ายขวาแบบนี้ให้ทีละบานเลยครับเอออันนี้ใช้งานได้ หน้า ใช้บิดนะจ๊ะอ่าบิดค้างไว้น้ำออกนะครับแล้วก็ถ้าเวลาปล่อยปุ๊บอ่ามันก็ยังปัดต่อเนื่องถ้าอยากจะปิดก็บิดกลับคืนมาติ๊กติ๊กอ่าก็คือปิดนะครับเดี๋ยวมันก็จะหยุดแอบเครื่องแปดร้อยนิ่งๆนะครับไม่มีสวิงแต่อย่างใดอ่าเดี๋ยวลองแตะคันเร่งนิดนึงวืบอ่าขึ้นลงไม่มีสะดุดใช้ได้ไม่มีไฟโชว์อะไร on on off อันนี้ door นะครับ door แปลว่าประตูนะครับอ่าเดี๋ยวลองเปิดประตูดู ปังเปิดประตูค้างไว้ปุ๊บไฟติดเห็นไหมแล้วถ้าเกิดว่าปิดประตูล่ะ อ่าปิดประตูเสร็จ dimmer ค่อยๆดับไปแผงบังแดดใช้ได้นะครับไม่มีแตกไม่มีหักนะครับเอาปิดเดเอาปิดเดโทนเครื่องเสียงที่พวงมาลัยอ่า volume มา อ่าแจมโบอ่ะ mute เงียบเสียงดิ อืม mute ได้อ่ะแล้วกลับมาฟังใหม่ รีเสียง เปลี่ยนขึ้น เปลี่ยนขึ้น volume volume ใช้ได้เออตึงใช้ได้นะครับไม่หลวมใช้ได้ พักหน้าเปิดป้าบไม่มีหักนะครับทรงตัวอยู่อ่ะปิด เดี๋ยวเราไป test ขับขี่กัน ขออนุญาต set trip นะครับ อืมศูนย์ป่ะ ลอง test พวงมาลัยดูก่อนนะครับ การตอบสนองของพวงมาลัยโอเคดี เวลาโยกพวงมาลัยน้อยๆ ความเร็วต่ำๆเนี่ย ไม่มีเสียงกุกกักกอกแกกนะครับ
เดี๋ยวมาชมอัตราเร่งตอนออกตัวกันได้คิวไปแล้ว กดครับป้าบสาวพวงมาลัยป้าบฟรีกลับได้ไหมอ่าฟรีกลับได้นะครับ แล้วก็มาดูอัตราเร่งกันเป็นไงบ้าง เกียร์เปลี่ยนปกตินะครับ ทุกครั้งที่เกียร์เปลี่ยนนะครับ รอบเครื่องก็จะลดลงมานะครับ แล้วก็ไล่ความเร็วขึ้นไปใหม่รอบก็จะขึ้นไปใหม่ แล้วพอเกียร์เปลี่ยนมันก็จะรอบลดลงมา แล้วก็ไล่ความเร็วขึ้นไปใหม่ แบบนี้ก็สังเกตว่าเกียร์มีการเปลี่ยนตามปกตินะครับ แล้วก็การทรงตัวเป็นไงบ้างอ่ะเดี๋ยวมาเจอโค้งละเจอโค้งละป้าบเร่งความเร็วสักนิดนึงดีไหมอ่านะครับ เข้าโค้งเป็นไงเกาะติดโค้งได้ดีนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร นี้เราลอง test เพื่อให้รู้จริง ๆ ว่าพอขับไปกทมแล้วมันจะเป็นเยี่ยงไรนะครับ เพราะว่าเราส่งรถทางไกล เรื่องความปลอดภัย เรื่องสภาพความพร้อมในการเดินทางพวกนี้ก็จำเป็นมากๆ แต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าเราส่งรถใกล้ๆแล้วเราไม่ test นะครับ ทุกคันเรา test ให้เหมือนกันหมด แต่นี้ให้มาดูว่ากระบวนการแบบละเอียดละเอียดก่อนที่เราจะส่งให้ลูกค้าอีกครั้งหนึ่งเนี่ยที่เราจะต้องเช็คอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราละเอียดกับรถแค่ไหนนะครับ อยากให้มั่นใจว่าเวลารถมันไปถึงลูกค้าแล้ว จะพร้อมใช้จริงๆ ไม่ใช่เอาไปแล้วเดี๋ยวมีปัญหานู่นนี่นั่นให้ปวดหัวนะครับ เพราะว่าลูกค้าไว้ใจเราอยู่ไกลอ่ะเราก็เต็มที่แหละเนาะอืมเท่าที่ดูก็โอเคนะครับอ่ะซัดโค้งหน่อยจิกโค้งดีไหมผมว่าเป็นรถที่ช่วงล่างดีนะสวิฟแบบการเกาะติดโค้งอะไรพวกนี้ใช้ได้เลย ต้องบอกว่าที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับนี่นะครับขับมือเดียวนะฮะอีกมือนึงทำอะไรอ่าก็จับกล้องไงครับ แต่ว่ามุมกล้องอาจจะไม่สวยนะครับ เนื่องจากว่าสายตาผมไม่ได้มองที่กล้องเลยนะครับ จะมองที่ถนนอย่างเดียวเลยเพื่อความปลอดภัยนะครับอ่ะยูเทิร์นกระทันหันป้าบยูเทิร์นกระทันหันโอ้ยเป็นไงเป็นไงอันนี้ run ต่อเนื่องไม่มี cut นะครับ ยาวๆครับผมความเร็วก็ต่อเนื่องดีนะขับขี่โอเคไม่มีสะดุด ไม่มีสะดิ้งสะดุ้งสะดั้งยาวไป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 
ความเร็วไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะเทสศูนย์ช่วงล่างกันนิดนึง อ่ะ มาดูกันครับ ผมปล่อยมือนะ หนึ่ง สอง สาม ปล่อยมือ ดูนะครับ ถนนข้างหน้า เห็นว่ายังตรงอยู่เลย เทสเบรกนะครับ ว่าเบรกมันโอเคหรือเปล่า เวลาเบรกแล้วพวงมาลัยดึงซ้ายดึงขวาหรือเปล่านะครับ พร้อมไหมครับ พร้อมไหม หนึ่ง สอง สาม โอเคไหม ปกตินะครับ ไม่มีเสียลงเสียหลัก เราวิ่งไปทั้งหมด สิบแปด กิโลเมตรนะครับ ให้มาสังเกตที่ระดับของความร้อนนะครับ ความร้อน H เนี่ยคือเครื่อง heat นะครับ เครื่องร้อนมาก C ก็คือ cold เวลาสตาร์ทรถตอนเช้าๆ มันก็จะตก C อะครับ ก็คือเครื่องเย็น เวลาที่เราใช้งานไปแล้วจริงๆนะครับ ระหว่างใช้งานความร้อนไม่ควรขึ้นไปที่ตัว H นะครับ เท่ากับเครื่องยนต์มันจะฮอต มันจะฮีท มันจะร้อนแล้ว อย่างนั้นไม่ดี ฉะนั้นถ้าเราวิ่ง สิบแปด กิโลเนี่ย แล้วความร้อนอยู่กึ่งกลางอย่างนี้คือถูกต้องครับ คือมันไม่ฮีท เพราะถ้าเครื่องฮีทแล้วเดี๋ยวฝาโกง เดี๋ยวสูบติด เดี๋ยวเครื่องพังนะครับ ฉะนั้นลดความร้อนที่ดี เวลาใช้งานไปแล้วจะต้องอยู่ประมาณกลางๆ อันนี้ถูกต้อง ส่วนน้ำมันนะครับ ก็อยู่ในระดับประมาณครึ่งถังนี่เดี๋ยวก็ต้องเติมไปอยู่แล้วแหละนะครับ แล้วก็ สิบแปด กิโลวิ่งมารอบเครื่องยังนิ่งๆดีเห็นไหมครับ เวลาเราจอดหยุดนิ่งความร้อนก็ต้องปกตินะครับ ไม่ขึ้นสูง เวลาเราวิ่งความร้อนก็ต้องปกตินะครับ แล้วก็รอบเครื่องถ้าเดินเบาก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย ประมาณนี้นะครับแม่แรงมีอยู่ด้านข้างขวานะครับ เครื่องมือประจำรถมีนะครับ ตัวเติมลมยางและตัวน้ำยาปะยาง เดี๋ยวไปซื้อมาใส่ให้ครับผม ไปส่องกรอบป้ายทะเบียนตัวนี้ก็ติดดีนะครับ อืม ติดดีนะ
ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ดอกยังดี ขนยางยังอยู่ เห็นไหม ตุ่มหน้ายางพวกนี้ยังอยู่นะครับ ร่องยางยังลึกนะครับ คันนี้พ่นกันสนิมสูตร water base ให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ สังเกตนะครับ ยางเป็นของกู๊ดเยียร์ แก้มยางไม่มีบวมนะครับ ให้เช็คแบบนี้สี่ล้อด้วย เบรกเรียบกริบนะครับ ไม่มีปัญหา ผ้าเบรกยังหนานะครับ ถ้าเกิดว่ายัดกล้องเข้าไปได้ก็อยากจะยัดเข้าไปให้ดูนะครับ ยัดไม่เข้าจริงๆ แต่ผ้าเบรกยังหนาครับ
โอเคหมดเลย ตัดหมอกปิดตรงนี้ป้าบ ไฟหน้าปิดตรงนี้ปรึบ ไฟฉุกเฉินปิดตรงนี้เทสให้หมดแล้วนะครับ มันตรงนี้นะครับ ปึ้ง แล้วก็เปิดฝากระโปรงหน้าตรงนี้นะครับ มาบ ทางน้ำมันเปิดได้นะครับ ปิดล็อกปกติสี สิบเอ็ด พฤษภาหกหก พร้อมใช้ สรุปนะครับก็มีแค่เดี๋ยวเช็คลมยางก่อนที่จะเดินทางนะครับ ก่อนเดินทางก็เดี๋ยวเช็คลมยางแล้วก็เดินทางได้เลย แล้วก็มีสั่ง ตัวปะยางกับ ตัวอัดลมที่ว่าจะดันน้ำยาปะลมยางครับสองตัวก็คือเอามาใส่ให้เรียบร้อย แล้วก็ฝาปิด ฝาปิดที่เก็บน้ำสำหรับฉีดล้างกระจกหน้านะครับ ก็ฝาปิดน้องเขาน่าจะล้างห้องเครื่องแล้วก็ฉีดแล้วฝาเดิมทีมันมันคงปิดไม่แน่นมันก็หายไปหนึ่งอันนะครับ ก็มีแค่นี้นอกนั้นก็พร้อมแล้วนะ พร้อมเต็มที่เลย เดี๋ยวเจอกันนะครับ กรุงเทพตลิ่งชัน น้องนุ่น เจอกันนะครับ
คันนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องไปเมื่อเลขกิโลเมตร เจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อย กิโลเมตรนะครับ ถ่ายครั้งต่อไปที่ แปดหมื่นสามพันแปดร้อย นะครับผม แล้วก็น้ำมันเกียร์นะครับ ถ่ายครั้งต่อไปที่เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน นะครับผม ส่วนไส้กรองอากาศน้ำมันเบรกต่างๆนี่ก็คือเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เอาไว้ใช้ยาวๆ